มาครับพามาชม Mazda Fighter นะฮะติดตั้งหลังคามือ2นะฮะตามสภาพนะฮะเป็นหลังคา 4 ประตูนะฮะ Mazda โฉมนี้ครับ นะครับตัวเดียวกับ Ford นะครับปี 98 นะฮะ แบบนี้ Carry Boy Series 5 บานสไลด์ได้นะครับ ติดตั้งให้ด้วยนะฮะส่วนกระจกฝาท้ายลูกค้าไม่เอานะฮะให้ถอดออกเนื่องจากเขาจะไปดัดแปลงนะครับ ใส่เป็นโครงเหล็กนะฮะ ก็จัดให้ครับตามคำขอ นะครับสำหรับใครที่หาหลังคาสภาพพร้อมใช้นะครับ หรือต้องการสภาพไหนแจ้งเราได้นะครับ มีงบประมาณเท่าไหร่คุยกันได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับหลังคามือสอง นะครับ เป็นหลังคา Carry Boy นะฮะหรือหลังคา3มิตรนะฮะเรามีไว้บริการทุกรุ่นเลยนะครับ อันนี้ไม่ทำสีนะฮะยกติดตั้งเลยนะครับไปตามสภาพฮะใคร ชอบแบบไหนนะครับ เลือกได้เลยนะครับ โอเคครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ